ด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมหลุดจองมาครับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สิบเก้า นะครับ ปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาถูกๆ ต้องคันนี้เลย หัวน็อตคุณผู้ชมดูเดิมทั้งลำนะน็อตแก้มน็อตคานนะครับน็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับนะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาท คุณผู้ชมฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย คุ้มไหมคุณผู้ชมครับล้อแม็กใหม่ สี่ เส้น ยางใหม่ สี่ เส้น เซ็นเซอร์ด้านหลังมีติดตั้งมาให้แล้วอีก สอง จุด เรียกว่าครบจบในคันเดียวในราคานี้โคตรคุ้มหลุดจองมานะครับเจ้าของเดิมเนี่ยจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับคลิปนี้ผมรีวิวให้ดูละเอียดเหมือนเดิมนะครับทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คทั้งหลายนะครับเนี่ยเดิมๆแผ่นเพจเดิมๆหมดเลยนะครับเดี๋ยวตามมาดูคลิปนี้ต่อให้จบหลุดจองมาแล้วอย่าพลาด สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ผมมีแค่คันเดียวไมล์แค่ หกหมื่น โลนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดตามไปดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับที่สนใจ Vios มือสองทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะบิว Vios มือสองพบกันกับผมบิวพิจนอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้มีรถหลุดจองมาหนึ่งคัน ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันอีกหนึ่งรอบนะครับก็ต้องบอกเลยว่าคนที่กำลังมองหานะครับ Vios สักคันหนึ่งไว้ใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับตอบโจทย์เรื่องการ maintenance นะครับการดูแลรักษาที่ง่ายนะครับสำหรับ Vios รถประหยัดน้ำมันทนนะครับตรงนี้ก็เรียกว่า Vios เนี่ยอยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานนะครับเรียกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานอยู่แล้ว เราทราบกันดีในเรื่องสรรพคุณของเขานะครับอึดถึกทน สมรรถนะดีประหยัดน้ำมันนะครับศูนย์บริการเต็มทั่วประเทศนะครับอู่ทุกอู่ซ่อมเป็น Vios เลยนะครับและคันนี้ความเป็นไฮไลท์นะครับจริงๆก็หลุดจองมาลูกค้าเดิมเนี่ยเขาจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับวันนี้ก็หลุดจองมาให้คุณผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะครับใครที่กำลังมองหา Vios ปีใหม่ๆไมล์น้อยๆราคาถูกๆนะครับคันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยนะครับในเรื่องของราคาเปิดไปให้แล้วกัน สามแสนหนึ่งหมื่น บาท คุณผู้ชม Vios Gen สาม นะครับคันนี้รถปี สองพันสิบเก้า ครับ สมชื่อไหมฮะปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆครับเลขไมล์เพียง หกหมื่น โลนะครับคุณผู้ชม สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ไมล์ หกหมื่น ปี สิบเก้า คุ้มครบจบทุกอย่างนะครับได้ยางปีใหม่ๆไปใช้ด้วยนะครับได้ล้อแม็ก คันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า Entry นะครับเดิมๆของเขาเนี่ยจะเป็นล้อกระทะคันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วอ่านะครับครบจบแบบทุกอนูรูขุมขนความคุ้มเซ็นเซอร์ด้านหลังติดมาให้แล้วสองจุดปกติจะมีติดฟรีเฉพาะตัวท็อปนะครับคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วสองจุดล้อแม็กจากล้อกระทะนะครับเปลี่ยนเป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วคุ้มทุกอย่างเลยในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย กว่าบาทฟรีดาวน์ได้ไหมคุณบิวคันนี้ฟรีดาวน์ได้ครับพี่ผ่อนแค่ ห้าพันสองร้อย กว่าบาทดอกเบี้ยพิเศษมีให้ครับ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ สี่ ปีนะครับในกลุ่มอาชีพข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอาดอกเบี้ยนี้ไปได้เลย สอ องจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผ่อนอยู่งวดละ อ่า ห้าพันสองร้อย กว่าบาทนะครับต่างจังหวัดออกได้ไหมคุณบิวต่างจังหวัดออกได้ครับมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับและคลิปนี้ดูให้ละเอียดครับผมรีวิว rerun ให้อีกรอบหนึ่งทุกซอกทุกมุมของตัวรถเดี๋ยวแงะทุกจุดออกมาให้ดูในการที่แบบว่าดูรถมือสองต้องดูยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้แนะนำเหมือนเดิมนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปีสิบเก้า ครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวจากป้ายแดงเลยนะครับประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกและคันนี้มีเลขไมล์แค่ หกหมื่นกิโลนะครับก็เรียกว่าอย่างที่ผมบอกครับตามคอนเซปต์เลยรถปีใหม่ไมล์น้อยราคาถูกผมเชื่อว่าหลายคนตามหาแน่นอนนะครับเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับออปชั่นฟังก์ชันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะอะไรมากมายเพราะว่าคันนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแต่เรียกว่าถ้าเอาไปคุ้มฟ้าคุ้มฝน เอาในเรื่องของการขับขี่สมรรถนะนะครับ Vios แน่นอนว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับส่วนอื่นเนี่ยที่มันจะต้องทดแทนกันเนี่ยเราก็ติดติดตั้งเพิ่มได้อย่างเช่นจอนะครับจอทัชสกรีนเนี่ยตัว Entry จะไม่มีมาให้นะครับเราก็ไปติดเพิ่มเอาลดราคาแค่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทคุณผู้ชมไปติดจอเพิ่มผมให้ตีให้หมื่นหนึ่งเลยเอาเอาแบบจอแบบแพงๆเลยหมื่นหนึ่งเท่ากับว่ารถคันนี้ สามแสนสองหมื่น บาทคุณผู้ชมได้จอทัชสกรีนกล้องถอยอะไรไปเรียบร้อยพร้อมหมดเลยก็จบแล้วในการใช้งานรถคันหนึ่งในชีวิตประจำวันทุกวันนี้นะครับแต่บางคนเนี่ยไม่ได้ใช้จอไม่ได้ใช้กล้องมองหลังด้วยก็แค่นี้ก็เพียงพอนะครับฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ห้าพันสองร้อย กว่าบาทก็ถือว่าครบ คุ้มครบจบในคันเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับดูกันให้เหมือนเดิมนะละเอียดละเอียดผมจะถ่ายคลิปรีวิวทุกคันเนี่ย ให้เหมือนกับว่าพี่มาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย กว่าบาทคุ้มครบจบในคันเดียวนะครับหลุดจอมันเป็นที่เรียบร้อยใครสนใจรีบโทรมานะครับเพราะว่าราคานี้ปีใหม่ๆแบบนี้ไม่น้อยแบบนี้ผมมีแค่คันเดียวนะครับใครเห็นคลิปนี้อยู่ต้องรีบติดต่อมานะครับไม่งั้นไปไวแน่นอนนะครับด้านหน้าครับไฟหน้ายังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่ธรรมดาทั่วไปนะครับกันชนด้านหน้าครับเป็นสีดำด้านนะครับมันจะยังไม่ใช่ดำเป็นโนแบ็กยังไม่ใช่ดำเงานะครับเพราะว่ามันเป็นตัวเริ่มต้นเนาะไฟตัดหมอกยังไม่มีติดตั้งมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ไฟตัดหมอกเนี่ยมันก็ไปติดเพิ่มเติมได้นะอ่ามันติดเพิ่มเติมได้ตรงนี้ไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับโฉมด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลขทะเบียนนะครับจะได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยหนึ่งสามเก้าหกนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลขทะเบียนนะครับเอาเลขทะเบียนนี้ไปใช้ผิวพรรณเดิมๆรอบคันครับไมล์แค่ หกหมื่น แก้มเดิมครับไล่เคาะได้ บางๆแบบนี้นี่ดูตัวกันชนกับตัวแก้มนะครับแนบสนิทติดกันนะครับถามว่าเก็บไหมเก็บงานไหมเก็บครับในเรื่องของรอยสะเก็ดหินกันชนด้านหน้าต้องมีเก็บอยู่แล้วเป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่ารถอยู่คู่เรียกว่ารถใช้งานนะครับออกมาจากป้ายแดงเนี่ยสะเก็ดหินก็กระเด็นใส่แล้วมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับตรงนี้ผมก็เก็บงานในเรื่องของผิวพรรณรอยสะเก็ดหินให้ทั่วไปอยู่แล้วเพื่อความสวยงามนะครับตรงนี้ก็มีแค่นั้นเลย แม็กครับแม็กเดิมโรงงานนะครับแต่แม็กเนี่ย ตามที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้นี้นะตัว Entry อ่ะจริงๆมันจะเป็นล้อกระทะแล้วก็ฝาครอบนะครับแต่ตรงนี้นะครับผมเปลี่ยนแม็กให้ใหม่เลยนะครับเป็นแม็กตัวรองท็อปก็คือแม็กตัวมิดนั่นแหละนะครับเปลี่ยนมาใหม่ให้สี่ล้อเลยนะครับยางเป็นยาง Dunlop นะครับ Dunlop อ่า อี ซี สามร้อยพัทนะครับเป็นยางปียี่สิบสี่ อ่ะ นะครับยางใหม่ปียี่สิบสี่เลยนะครับยางใหม่ปียี่สิบสี่นะครับดอกยางร่องยางเหลือเยอะแยะก็พูดง่ายๆแม็กใหม่ยางใหม่ครบจบคันนี้นะครับง่ายๆเลย อ่าเบ้าโช้คครับเดิมๆเห็นไหมฮะ mark สีโรงงานนะครับอ่าตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะสวยเดิมครับคันนี้คุณผู้ชมคุ้มๆเลยตัว Entry สามแสนหนึ่งหมื่น บาทล้อแม็กยางใหม่สี่วงนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยเหลี่ยมสันต้นรถต่างๆคมชัด อ่า นะครับแบบนี้ นะครับมืออ่ากระจกมองข้างตัว Entry ตัวเริ่มต้นได้เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะอ่านะครับไม่ใช่ว่าแบบว่าต้องมานั่งพับมือนะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วมีไฟเลี้ยวให้ในตัวกระจกบานหน้าเดิมแท้ Toyota อ่านะครับเห็นนะเดิมแท้ Toyota นะครับ ทั่วไปเลยติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับหน้าสี่สิบรอบคันหกสิบพร้อมทุกการใช้งานครบจบในคันเดียวนะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทเอาไปขับได้เลยแบบสบายๆนะครับก็ปรับสภาพพร้อมที่จะปล่อยรถเรียบร้อยแล้วเหลือก็เหลือแค่ว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวอย่างเดียวนะครับเวลามีคนมาจับมาจองผมก็จะปล่อยรถอย่างเงี้ยนะครับก่อนวันปล่อยรถผมก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคงน้ำมันเครื่องให้ครบจบในคันเดียวนะครับทีเดียวไปเลยขับได้ยาวๆนะครับไม่แค่ หกหมื่น กว่าและดูภายในครับเอี่ยมๆครับนะครับเอี่ยมๆเดี๋ยวก่อนออกรถเนี่ยผมสปาเพิ่มเติมกันให้อีกรอบหนึ่งในเรื่องของการฆ่าเชื้อดูแลความสะอาดภายในนะครับล้างล้างขัดสีดูดฝุ่นกันอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเวลาเราจะปล่อยรถเนาะนะครับก็เดิมๆครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับภายในเดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันฝั่งนู้นอีกทีหนึ่งนะครับน็อตเสาบีครับเดิมๆไม่เคยขยับอ่าแผ่นเพจเดิมๆไม่ลอกไม่ถลอกปีสิบเก้าแท้ๆนะครับนี่น็อตเดิมๆอ่ะไล่ดูประตูให้ นี่แกะออกมาครับประตงประตู นะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆอันนี้ฝุ่นนะเอามือลูบก็ออกนะครับเม็ดอาร์คนะครับคมคมกลมกลมๆแบบนี้สวยงามมากคุณผู้ชมเม็ดอาร์คนะครับเดิมๆเลยทั้งคัน นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทได้ Vios หนึ่งจุดห้า Entry รถหน่วยงานประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลไปใช้มือเดียวจากป้ายแดงไปใช้เลขไมล์หกหมื่น โลกับราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทและฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ ห้าพันสองร้อย โคตรจะคุ้มนะครับบอกได้อย่างเดียวสนใจรีบโทรมาครับเบอร์โทรหน้าคลิป ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามา พูดคุยรายละเอียดการออกรถรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้นะครับยินดีให้บริการกระจกเดิมแท้โตโยต้าครับทุกบานเลยเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับเบาะด้านหลังครับเป็นเบาะผ้าเหมือนกันครับหน้าหลัง อ่าแบบนี้หลังคานะครับไม่มีรอยจงรอยเจิมนะครับไอตัวแผ่นพลาสติก ที่บังแดดยังติดไว้อยู่เลยนะครับยังไม่ได้เอาออกเลยนะครับด้านหลังดูยังไงเดิมไม่เดิมแกะขึ้นมาครับรอยคีบระบอดโรงงานเป็นไงคุณผู้ชม ตัวเป้งๆแบบนี้เลยคมกริบนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆไล่เลียงจนไปถึงเม็ดล่างแบบนี้ นะครับ อ่ะยาวจนถึงด้านบนให้ดูกันชัดๆตะเข็บเม็ดองเม็ดอาร์คนะครับ ดูเสร็จแล้วก็เก็บนะให้เรียบร้อยนะครับเปิดด้านบนมานะครับเนี่ยไล่เรียงมาเลยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆอ่ะฝั่งซ้ายเคลียร์นะคุณผู้ชมฝั่งซ้ายอ่าฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะครับประตูหลังฝั่งซ้ายประตูหน้าฝั่งซ้ายเคลียร์ทีนี้เดี๋ยววนมาดูด้านหลังนะครับเดิมไม่เดิมนะครับในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทโคตรถูกไมล์แค่ หกหมื่น ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย นะครับได้แบบออปชั่นฟังก์ชันก็เพียงพอการใช้งานนะครับอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นตัวท็อปแต่มันถูกอะนะครับฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย เองใครที่แบบว่าอยากหารถไว้ให้ญาติผู้ใหญ่ใช้นะครับอยากซื้อไว้ให้ลูกขับไปทำงานใกล้ๆไม่ต้องใช้อะไรมากมายไม่ได้ไม่ได้ต้องการออปชั่นฟังก์ชัน Vios ตอบโจทย์ครับและคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทอย่างก็ได้รถใหม่มาแค่ หกหมื่น เองเซ็นเซอร์ด้านหลังก็ติดฟรีมาให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องมาติดเพิ่มเองล้อแม็กยางใหม่ครบหมดทุกอย่างเลยนะครับเรียกว่าครบจบในคันเดียวนะครับเดี๋ยวมาดูด้านท้ายต่อ กระจกหลังมีไล่ฝ้าให้นะครับมีอ่าเดิมแท้โตโยต้า นะครับไล่ฝ้าให้ปกตินะครับติดฟิล์มมาแล้วรอบคัน อ่ะมาดูด้านหลังฝาท้ายนะครับ บางๆเดิมๆนะครับนี่หัวน็อตไม่เคยขยับทั้งสองตัวซีลด้านข้างเอาเล็บจิกดูนะครับนี่เล็บจิกเข้าแบบนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับไล่เคาะได้หมดเลยนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับเดิมแท้โตโยต้าหัวน็อตไม่เคยขยับนะคานด้านหลังนะครับนี่ คานด้านหลังเม็ดอาร์ครอยตะเข็บนะครับไม่เคยโดนแกะโดนแงะนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมๆแบบนี้นะฮะเครื่องมือไม่แรงยางอะไหล่อ่าอยู่ครบถ้วนแบบนี้นะครับยางอะไหล่ยังไม่เคยลงพื้นเลยคุณผู้ชมดูดิยางอะไหล่ดีใหม่กริบเลยนะครับดอกแน่นๆเลยดันหลบ นะครับอ่ะ ซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แผ่นแดม นะครับลากยาวไปถึงตัวใน อ่าแผงตั้งท้าย นะครับซีลทางมะพร้าวเดิมๆแบบนี้เลย นะครับเดิมๆคุณผู้ชมครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทครับสนใจรีบติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด บิวเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายยินดีให้บริการครับเบอร์โทรผมแอดไลน์ได้นะครับแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถเลเกจไฟแนนซ์ได้นะครับยินดีให้บริการนะเพราะว่าก็คันนี้ผมมีแค่คันเดียวนะครับในราคาคือปีใหม่ๆแบบนี้ปีสิบเก้าเนี่ยแล้วราคาเนี้ยไม่แค่ หกหมื่น อ่ะผมมีแค่คันเดียวถ้าคุณผู้ชมพลาดคันนี้ไปผมมาหาคันไหนทดแทนให้ไม่ได้แล้วนะครับมันก็จะไปเจอตัวรองท็อปตัวท็อปซึ่งราคามันก็แพงเนาะตัวรองท็อปมันก็ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน แพงกว่านี้อีก ห้าหมื่น ตัวท็อปสุดก็ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับแพงกว่านี้อีก เก้าหมื่น นะครับมันก็จะผ่อนแพงขึ้นกว่าเดิมนะครับถ้าอยากได้รถที่ถูกไมล์น้อยปีใหม่สภาพแบบกริบกริบนะครับยางใหม่สี่เส้นแม็กใหม่สี่เส้นนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังอีกครบๆแบบนี้คันนี้เท่านั้นนะครับรีบโทรมาได้เลยนะครับเดิมๆครับรอยคีบระบบโรงงานนะครับเม็ดอาร์คยาวจนถึงด้านบน นะครับเดิมๆครบมีมีครบทุกเม็ดนะครับไม่มีเม็ดไหนแหว่งเลย อ่าประมาณนี้นะครับดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆไล่ยาวไปเลย นะครับสวยงามมากสำหรับคันนี้ใครสนใจอยู่รีบเลยนะครับรีบติดต่อมาเลยเบอร์โทรหน้าคลิปเลย ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทได้ Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สิบเก้า ไปใช้ไมล์แค่ หกหมื่น หกหมื่น เท่าไหร่มามาดูนะครับมาดูเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้นะครับกุญแจเป็นดอกไขแบบนี้นะครับเสียบเข้าไปบิดชึ่ง ทีเดียวติดนะครับดูเลขไมล์ครับ หกหมื่นหนึ่งพัน โลคุณผู้ชมโอเคไหมครับไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน โลกับรถปี สิบเก้า แล้วขายอยู่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์เอาไปผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันสองร้อย กว่าบาทโคตรจะคุ้มนะครับหัวน็อตเสาบีเดิมๆหมดเลยนะครับสติกเกอร์ลมยางครับ อ่าสติกเกอร์ ลมยางก็ไม่มีลอกไม่มีถลอกนะครับหัวน็อตเสาบีอ่าเสาบีเดิมๆนะครับนี่เดิมๆประตูฝั่งนี้ดูกันให้ครบทุกบานนะครับเดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปท้ายคลิปเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงด้านหน้ารถดูโครงสร้างหน้ารถด้วยนะครับดูกันให้มั่นใจนะครับจริงๆผมถ่ายให้ดูรอบนึงแล้วแหละตอนที่รถเข้ามาใหม่นะครับอันนี้มันก็ปรับสภาพพร้อมที่จะตั้งขายเรียบร้อยแล้วผมก็มาให้ดูอีกรอบนึงเพราะว่ามันหลุดจองมาด้วยผมลงคลิปไปรอบที่แล้ววันเดียวลูกค้าจองมาเลยนะครับก็เลยทำให้พี่ๆหลายท่านเนี่ยพลาดไปนะครับวันนี้มาอีกรอบหนึ่งนะครับในราคาเดิม สามแสนหนึ่งหมื่น บาทฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย นะครับไมล์ตามที่ผมแจ้งไป หกหมื่น กว่าโลนะครับ หกหมื่นหนึ่งพัน โลนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction ออกขออภัยพวงมาลัยเนี่ยเป็นยูเทนธรรมดานะครับแอร์แบ็กมีให้คู่หน้านะแต่พวงอ่าพวงมาลัยเนี่ยเป็น อี พี เอส Power ไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับจอไม่มีให้นะครับจะเป็น ชุดเครื่องเสียง ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ธรรมดานะครับตรงเนี้ยราคารถมันแค่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทพี่เพิ่มเงินได้ไหมถ้าพี่อยากได้พี่เพิ่มเงินสักอ่าไม่เกินหมื่นพี่ได้จอทัชสกรีนสิบนิ้วนะครับเป็นจอ Android พร้อมกับกล้องหน้ากล้องหลังอย่างเงี้ยก็ได้นะครับประมาณ แปดพัน กว่าบาทก็ได้แล้วเท่ากับว่าพี่เสียเงินเพิ่มอีก แปดพัน กว่าบาทพี่ก็ได้ได้จอเหมือนแบบตัวรองท็อปเลยแรงกว่าด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับแต่บางคนบอกว่าพี่ไม่ได้ใช้บิวแค่นี้ก็พอแล้วพี่ขับรถพี่ไม่ได้ฟังอะไรหรอกพี่มีมือถือเอามือถือก็เอาสายมาเสียบนี่ครับเนี่ยสายเสียบมือถือเปิดเพลงฟังผ่านมือถือได้เหมือนกัน นะครับถ้าเรามีมือถือแล้วจอเราไม่จำเป็นต้องใช้นะครับแค่นั้นเลยแอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกปรับได้สี่ระดับ อ่ะแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับนี่ อ่าผมขออนุญาตเปิดแอร์สบายเลยทีนี้กำลังร้อนเลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเกียร์ออโต้ ซี วี ที แบบเจ็ด speed นะครับเป็นขั้นบันไดนะครับก็มีในเรื่องของตัว M ให้นะก็คือเกียร์ manual นะครับเอาไว้ change ได้แบบนี้ขึ้นลงนะครับถอนเกียร์เร่งเกียร์ได้ปกติทั่วไปนะครับหรือว่าจะใส่เป็นออโต้ดียาวๆแบบนี้ก็ได้นะครับเป็น ซี วี ที เจ็ด speed แบบขั้นบันไดนะครับจับคู่มาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็น Dual วี วี ที ไอ นะครับนี่ Traction Control มีมาให้แล้วด้วยนะครับตัวเริ่มต้นไม่ได้แย่นะครับมี Traction Control มาให้แล้วระบบเบรกเป็น เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี นะครับมีให้ครบหมดทุกอย่างนะครับสำหรับตัวท็อปอ่าสำหรับตัวเริ่มต้นขออภัยนะครับก็เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานนะครับออปชั่นฟังก์ชันไม่มีอะไรมากมายสำหรับ Vios นะครับ ก็พื้นฐานเลยนะครับเบรกเป็น เอ บี เอส เสริมแรงเบรก บี เอ กระจายแรงเบรก อี บี ดี มีครบให้ทุกอย่างนะครับก็ถือว่า คุ้มๆเลยในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีดาวน์ผ่อน ห้าพันสองร้อย ได้ Vios ได้ความอึดถึกทนไปใช้ ได้รถประหยัดน้ำมันสมรรถนะดีๆ ได้แบรนด์หลักไปใช้นะครับ ไมล์แค่ หกหมื่น เองนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งปิดคลิปไปดูกันต่อหน้าห้องเครื่องกันว่าเดิมขนาดไหนก่อนจะตัดสินใจไปชมครับโอเคครับ คุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์ครับ Duo วี วี ที ไอ ตามที่ผมแจ้งไป เครื่องยนต์เนี่ยมันก็เป็นตัวเดียวกันหมดเลยนะครับคุณผู้ชม Vios เนี่ยจะเป็นตัวเริ่มต้น ตัวกลางตัวรองท็อปหรือว่าตัวท็อปสุดนะครับใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันนะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช จี ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยแปด แรงม้า ก็เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ หนึ่งร้อยแปด แรงม้า ขึ้นเขาได้ไปต่างจังหวัดได้วิ่งในเมืองก็ประหยัดนะครับครบจบในคันเดียวอยู่แล้วสำหรับ Vios ห้องเครื่องแห้งสนิทนะครับไมล์แค่ หกหมื่นหนึ่งพัน โลคุณผู้ชม ห้องเครื่องคือนิ่งๆ เสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ Vios อ่ะโครงสร้างหลักนะครับเบ้าโช้คนะครับเดิมๆครับเม็ดอาร์ครอยซีลไม่มีโดนแกะสติกเกอร์มอกคานครับหัวน็อตครับเดิมๆหัวน็อตแก้มครับไม่มีขยับ หัวน็อตตัวในฝากระโปรงนะครับหัวน็อตฝากระโปรงครับไม่เคยขยับเลยนะครับตาปั๊มโตโยต้า อ่าเดิมๆหมดเลยทุกจุดคานนะครับนี่ไม่คดไม่งอนะครับเดิมๆแบบนี้ อ่านะฝั่งนี้ นะครับหัวน็อตคาน อ่าหัวน็อตแก้ม นะครับ เดิมๆทุกจุดอ่ะ สามแสนหนึ่งหมื่น บาท คุณผู้ชม Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สติกเกอร์เหรียญบาทนะครับ สติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ นี่ซีลเล็บจิกเข้า อ่า นุ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับสำหรับตัว Vios หนึ่งจุดห้า Entry นะครับ เดิมทั้งคันนะครับ เดิมทั้งคันน็อตไม่เคยขยับเลย ในราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาท ได้รถปี สิบเก้า ได้ไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน โลไปใช้ ได้รถมือเดียวจากป้ายแดงประวัติศูนย์ทุกระยะตั้งแต่หมื่นกิโลแรกไปใช้ ผมมองว่าโคตรคุ้มนะครับ ในเรทผ่อนที่ ห้าพันสองร้อย กว่าบาท สนใจรีบติดต่อมานะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายครับ ยินดีให้บริการ เบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถ รายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ยินดีให้บริการสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ พี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ รีบโทรมานะครับ มีแค่คันเดียวแล้วนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ